สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโอเด็ตเปิดใจเล่าอดีตเคยคบปอ10 กว่าปีเผยนิสัยที่แม่เข้าใจผิดนางแบบชื่อดังโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินโพสต์ข้อความลงในโซเชียลและยังบอกด้วยว่าทนายพร้อมหากจะฟ้องโดยได้ระบุข้อความว่าก็ว่าจะไม่แล้วนะแต่ที่ฟังแม่แตงโมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วคันปากมากผู้ชายตัวปอปาก็แฟนเก่าเราตอแหลทั้งบ้านทำให้มีชาวโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายและต่อด้วยข้อความว่าพี่ๆนักข่าวบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ฟ้องมาจ้ะเราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่าใครปลอทนายพี่พร้อมค่ะล่าสุดวันที่ 23 มีนาคม 65 โอเด็ตเฮนเรียตเปิดใจทางโทรศัพท์ว่าตอนนี้ตนอยู่ต่างประเทศแต่พอเห็นแม่ของดาราสาวให้สัมภาษณ์ก็รู้สึกไม่ค่อยดีและสำหรับปอตนก็เคยเป็นแฟนกันมาก่อนจริงคบกันมา10 กว่าปีที่แล้วตั้งแต่เขาบวชที่วัดบวรนิเวศวิหารตอนนั้นยังไปถือหมอนให้เขาอยู่เลยเราเคยคบกันตั้งแต่ตนเองอายุ 20 ปีต้นๆหลังตอนเจอกับปอที่ทำงานเปิดร้านทำผมของพี่ลูกหมีรัศมีแถว RCA สำหรับข่าวของแตงโมตนเองก็ได้ติดตามแต่ไม่ได้ตามอะไรมากตนเองเคยเจอแตงโมอยู่บ้างเวลาที่ไปออกรายการในช่วงที่บ้านกลับมาประเทศไทยน้องแตงโมเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่นิสัยดีพูดจาเพราะมากน้องเขาเจอเราก็จะสวัสดีอัธยาศัยดีซึ่งจากที่ตนเองได้ติดตามข่าวแตงโมก็มีความรู้สึกมีอะไรติดค้างตรงที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักปอเท่าที่ตนรู้จักตนรู้จักเขามาตั้งแต่เล็กเลยก็ว่าได้ก็ตามที่ตนเองได้โพสต์ไปเลยที่บอกว่าบ้านนี้ต่อจากที่ตนเองได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็ได้ทราบว่าทางภรรยาและแม่ของเขาจะมาฟ้องตนตนก็เลยค่อนข้างจะงงเพราะที่โพสต์ไปก็เพราะตนรู้จักนิสัยเขามาตั้งแต่เล็กจริงๆนิสัยผู้ชายคำว่าเจ้าชู้ก็เป็นเรื่องจริงหากจะฟ้องตนก็ฟ้องมาตนพร้อมในส่วนเรื่องของศาสนาปอในตอนนั้นที่เราคบกันยังเป็นศาสนาพุทธแต่ตอนนี้ตนเองก็ไม่รู้แล้วเวลาเปลี่ยนไปเขาก็อาจจะเปลี่ยนศาสนานิสัยส่วนตัวของปอเขาเป็นคนที่มีคารมเขาพูดให้เราเชื่อได้ส่วนเงินของเขาจะมีจริงหรือเปล่าตนไม่รู้แต่ตอนที่คบกันเขาไม่มีครอบครัวเขาก็ไม่มีอาชีพของเขาตอนนั้นคือเขาทำเต็นท์รถมือสองและตอนนั้นตนเองอยากได้นาฬิกาปาเต็กมือสองเขาก็หามาให้ตนเองได้ราคา 3-5 หมื่นบาทเขาก็ยังเอาเงินตนเลยไม่ได้เป็นผู้ชายสายเปย์จากข่าวน้องแตงโมและได้ยินชื่อปออยู่บนเรือตนก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นปอคนเดียวกันกับที่เราเคยคบจนทุกวันนี้ตนเองยังไม่เชื่อเลยว่าปอไปทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร ตั้งแต่เลิกกันก็ไม่ได้มีการติดต่อกันเลย สุดท้ายอยากจะบอกว่าเราก็รู้จักกันมานานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นหนุ่มๆสาวๆกัน ตอนนี้เรื่องจริงเป็นอย่างไรก็ไม่สามารถคอมเมนต์ได้ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องของเขา อย่างตอนนี้เขาบวชก็ขอให้เขาพบกับสัจธรรมของชีวิต ซึ่งความจริงเป็นสิ่งไม่ตายท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ